คุณไปตรวจแคลเซียมสกอร์นะครับ ถ้าเท่ากับศูนย์แสดงว่าไม่มีแคลเซียมเกาะที่ผนังหลอดเลือดหัวใจ แปลว่าหลอดเลือดนุ่มนิ่มยืดหยุ่นเหมือนเด็กน้อยไปครับ สายยางเส้นใหม่ คุณไปตรวจแคลเซียมสกอร์ เจอว่ามีแคลเซียมสกอร์สูง แปลว่ามีแคลเซียมเกาะที่หลอดเลือดหัวใจเยอะ หลอดเลือดแข็ง พร้อมจะปริจะแตก ข้างในเนี่ยมีเนื้อทุเรียนแค่ห้าพลูเอง มีเยอะนะครับ แต่มีทั้งมีดคมๆ และก็มีถุงมืออย่างดี จับปอกชัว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 สุดท้ายได้กินเนื้อเอ่อทุเรียนเต็มเต็มห้าพลู มีสัดส่วนแคลเซียมไม่ได้สูงมากหรอก แต่ดูดซึมได้ดี กินได้หมดเลย เกลี้ยง แมกนีเซียมคือแร่ธาตุที่ช่วยพาแคลเซียมเข้าไปในกระดูก คือลำพังแคลเซียมอย่างเดียวเนี่ยจะเข้าไปในกระดูกก็ลำบาก มันจะต้องมีเพื่อนก็คือแมกนีเซียมเนี่ยกอดคอเข้าไปถึงจะเข้าไปได้ง่าย สวัสดีครับ ผม X Wellness Hub ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอย่าแก่เลยได้ไหม แคลเซียม แอล-ทรีโอเนต ถูกยอมรับในปัจจุบันนะครับว่าเป็นแคลเซียมที่สามารถดูดซึมได้ดีที่สุด แต่ก็ไม่ใช่ทุกอย่างของกระดูกและฟัน แคลเซียม แอล-ทรีโอเนต ถือว่าเป็นวัตถุดิบชั้นยอด ในการสร้างกระดูกและฟัน แต่มันยังมีวัตถุดิบอื่น และก็ปัจจัยอื่นที่สำคัญและจำเป็นในการสร้างกระดูกและฟันอีก แคลเซียม แอล-ทรีโอเนต คือรูปแบบหนึ่งของแคลเซียมที่ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อรักษาภาวะโรคกระดูกพรุน จริงๆผมเคยมีทำคลิปเรื่องภาวะโรคกระดูกพรุนในทุกๆมิติเลย ผมเชิญแพทย์ศัลยแพทย์ด้านออร์โธปิดิกส์มาให้ความรู้ในทุกๆมิติของโรคกระดูกพรุนไปแล้ว ถ้าท่านไหนอยากจะรู้รายละเอียดนะครับลึกๆเกี่ยวกับโรคกระดูกพรุนในทุกมิติ สามารถไปดูรายละเอียดได้ที่คลิปนี้ครับอ่ะเรามาต่อในมุมของแคลเซียมกันต่อนะครับ เพราะฉะนั้นในเมื่อแคลเซียม แอล-ทรีโอเนต เนี่ยมันถูกพัฒนาถูกออกแบบมาเพื่อรักษาภาวะโรคกระดูกพรุน ซึ่งรุนแรงร้ายแรงมาก เพราะฉะนั้นจุดเด่นเลยนะครับของแคลเซียม แอล-ทรีโอเนต ก็คือการดูดซึมที่ดีมาก คือถ้าเมื่อเอามาเปรียบเทียบนะครับกับแคลเซียมรูปแบบอื่นๆเนี่ยดีที่สุดโดดเด่นขึ้นมาเลย นอกจากนั้นแล้วนะครับ ยังมีกรด แอล-ทรีโอนิก ซึ่งเป็นรูปแบบหนึ่งของวิตามินซี ก็คือวิตามินซีนั่นแหละครับ วิตามินซีเนี่ยสำคัญและก็จำเป็นในการสร้างคอลลาเจนในเนื้อกระดูก เพราะฉะนั้นด้วยคุณสมบัติเด่นสองอย่างนี้คือการดูดซึมที่ดี แล้วก็มีวิตามินซีเนี่ยเลยทำให้แคลเซียม แอล-ทรีโอเนต เนี่ยเริ่มพูดถึงเริ่มเป็นที่ยอมรับเริ่มมีความต้องการมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆในปัจจุบัน แคลเซียม แอล-ทรีโอเนต นับว่าเป็นแคลเซียมอินทรีย์เพราะว่าสกัดมาจากข้าวโพดเลยทำให้ เป็นธรรมชาติแล้วก็ปลอดภัยมีโมเลกุลเล็กละลายน้ำได้ดีไม่ตกตะกอนเป็นนิ่วในไตแล้วก็ไม่ทำให้ท้องผูก แคลเซียมคือแร่ธาตุที่จะไม่อยู่โดดๆเดียวๆจะมีตัวอื่นๆมีสารอื่นๆมาพ่วงด้วยเสมอ มันเลยทำให้แคลเซียมเนี่ยมีหลากหลายรูปแบบ ซึ่งไอตัวหลากหลายรูปแบบไอตัวที่มาพ่วงเนี่ยที่มันมีหลายรูปแบบเนี่ยมันเลยทำให้มีผลต่อทั้งปริมาณการแตกตัวการดูดซึมและก็การกระจายตัวไปยังส่วนต่างๆทั่วร่างกาย ผมยกตัวอย่างมาให้ดูนะครับแปดอันจริงๆมันมีเยอะมากเลย อันที่หนึ่งนะครับแคลเซียมคาร์บอเนตสองแคลเซียมฟอสเฟตสามแคลเซียมแลคเตตสี่แคลเซียมแอสคอเบตห้าแคลเซียมแอลทรีโอเนตหกแคลเซียมซิเตรตเจ็ดแคลเซียมซิเตรตมาเลตแปดแคลเซียมกลูโคเนต วันนี้นะครับผมจะเอามาเปรียบเทียบตัว top top สามตัวเด่นๆนะครับที่มันหาง่ายที่มันเป็นที่นิยมในท้องตลาดอ่ะไปดูพร้อมกันเลยตามตารางนะครับ หนึ่งก็คือแคลเซียมคาร์บอเนตสองแคลเซียมซิเตรตแล้วก็สามแคลเซียมแอลทรีโอเนต คาร์บอเนตเนี่ยสกัดมาจากหินปูนซิเตรตเนี่ยไม่ได้สกัดนะครับเกิดจากการสังเคราะห์ขึ้นมาจากสารเคมีนะครับ แล้วก็แอลทรีโอเนตสกัดมาจากข้าวโพด ตัวคาร์บอเนตนี่มีสัดส่วนแคลเซียมสูงมากเลยนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซิเตรตมีสูงน้อยลงมา ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แอลทรีโอเนตมีสัดส่วนของแคลเซียมอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คาร์บอเนตเนี่ยควรที่จะต้องกินพร้อมอาหารเพราะว่าจะทำให้การดูดซึมเนี่ยได้ดีซิเตรตต้องนะครับคือ must เลยต้องกินพร้อมอาหารคือว่าต้องการกรดในกระเพาะอาหารเพื่อทำให้แตกตัวส่วน แอล-ทรีโอเนต ชิวๆไม่ต้องการกรดในกระเพาะอาหารจะกินตอนไหนก็ได้ก็แตกตัวได้หมด คาร์บอเนตต้องการวิตามินดีด็อกเพื่อดูดซึมที่ลำไส้เล็ก ซิเตรตไม่ต้องการวิตามินดีเพื่อการดูดซึม แอล-ทรีโอเนต ไม่ต้องการวิตามินดีเพื่อการดูดซึม สุดท้ายท้ายสุดนะครับคาร์บอเนตกินเข้าไปหนึ่งร้อยร่างกายดูดซึมได้สิบ ซิเตรตกินเข้าไปหนึ่งร้อยร่างกายดูดซึมได้ห้าสิบ แอล-ทรีโอเนต กินเข้าไปหนึ่งร้อยดูดซึมได้เยอะที่สุดเลยคือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะฟังดูแล้วยังรู้สึกงงๆใช่ไหมครับโดยเฉพาะประเด็นแรกคือสัดส่วนของแคลเซียมกับอันที่สองก็คือ ดูดซึม ผมเปรียบเทียบอย่างนี้ให้เห็นภาพแล้วกันนะครับ ทุเรียนซื้อมาสองลูกลูกนี้กับลูกนี้ลูกแรกมีนะครับทุเรียนสวยมากเลยข้างในเนี่ยสแกนดูแล้วรู้เลยว่ามีเนื้อทุเรียนเต็ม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 เม็ดเล็ก เนื้อแน่นๆสิบพลู แต่คุณไม่มีมีดคุณไม่มีถุงมือ คุณก็แกะไม่ได้ ถึงแม้มันจะมีเนื้อแน่นๆเม็ดเล็กๆสิบพลูเนี่ย แต่คุณทำอะไรไม่ได้อะคุณไม่ได้กินอ่ะ อันนี้คือเปรียบเทียบให้เห็นภาพนะครับว่ามีแคลเซียมสัดส่วนที่สูงแต่ดูดซึมได้น้อยอันที่สอง ลูกที่สองนะครับทุเรียน ข้างในเนี่ยมีเนื้อทุเรียนแค่ห้าพลูเอง ไม่เยอะนะครับแต่มีทั้งมีดคมๆและก็มีถุงมืออย่างดีจับปอกชัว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  สุดท้ายได้กินเนื้อเอ่อทุเรียน เต็มเต็มห้าพลู มีสัดส่วนแคลเซียมไม่ได้สูงมากหรอกแต่ดูดซึมได้ดีกินได้หมดเลยเกลี้ยง เปรียบเทียบอย่างนี้เห็นภาพไหมครับ ร่างกายต้องการแร่ธาตุแคลเซียมในทุกๆวันก็จริง แร่ธาตุแคลเซียมสำคัญสำหรับร่างกาย ก็จริง ร่างกายแร่ธาตุแคลเซียมจำเป็นสำหรับร่างกาย ก็จริง แต่ถ้าร่างกายนะครับได้รับแร่ธาตุแคลเซียมเข้าไปแล้วแคลเซียมไปอยู่ผิดที่ แทนที่มันจะเป็นประโยชน์มันจะกลายเป็นโทษขึ้นมาทันทีเลยครับ ให้คุณนึกภาพตามนะครับเวลาเรากิน แคลเซียมจากภายนอกร่างกายเพราะร่างกายไม่สามารถสร้างแคลเซียมได้เอง เราจะมีอยู่สองอย่างแหละอย่างแรกคือกินจากอาหารธรรมชาติอันที่สองคือกินจากอาหารเสริม กินเข้าไปปุ๊บอย่างแรกเป็นไงครับไปแตกตัวที่กระเพาะอาหารถ้าแตกตัวได้ดีก็ดีแตกตัวได้ไม่ดีก็ปวดท้องก็ต้องลำบากตอนกิน แล้วหลังจากนั้นก็ไหลกระดึบกระดึบเข้าไปที่ลำไส้เล็กลำไส้เล็กทำหน้าที่ดูดซึมแคลเซียมเข้าไปในกระแสเลือดถ้าดูดซึมได้ดีก็ไงครับก็ดีก็คุ้มไงแต่ถ้าดูดซึมได้ไม่ดีก็ไม่ก็ไม่คุ้มก็ต้องกินเยอะ สุดท้ายพอแคลเซียมเข้าไปในกระแสเลือดได้ปุ๊บตรงนี้แหละคือเรื่องสำคัญเลย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อแคลเซียมเข้าไปในกระแสเลือดได้นะครับควรจะเข้าไปเก็บในกระดูกและฟันเหลือแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ในกระแสเลือดเพื่อเอาไว้ทำหน้าที่อื่นๆของแคลเซียม ผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับความรู้เรื่องแคลเซียมในทุกๆมิติไปแล้วถ้าท่านไหนสนใจนะครับสามารถไปดูรายละเอียดได้ที่คลิปนี้เดี๋ยวเรามาพูดกันต่อเรื่อง เก้าสิบเก้ากับหนึ่งนี้ดีกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยควรจะเข้าไปเก็บที่กระดูกและฟันอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ควรที่จะอยู่ในกระแสเลือดเพื่อใช้ทำหน้าที่อื่นๆแต่ถ้าสมมุตินะครับแคลเซียมเนี่ยที่เข้าไปในกระแสเลือดแทนที่มันจะเข้าไปเก็บในกระดูกและฟันมันนั้นไปเกาะที่ผนังหลอดเลือดเมื่อไหร่ปุ๊บตรงนี้แหละครับแทนที่มันเป็นประโยชน์มันจะกลายเป็นโทษขึ้นมาทันที เมื่อแคลเซียมเข้าไปเกาะที่ผนังหลอดเลือดเยอะขึ้นเรื่อยๆมันจะทำให้ผนังหลอดเลือดเนี่ยค่อยๆแข็งตัว ถ้ายิ่งเกาะมากแข็งมาก ก็เหมือนสายยางอะครับสายยางเส้นใหม่ๆไปไงครับนุ่มนิ่มบิดไปบิดมาได้ง่าย สายยางที่มีแคลเซียมไปเกาะเยอะขึ้นเรื่อยๆก็เหมือนไขมันที่มันตากแดดนานๆมันพร้อมจะปริจะแตก การตรวจหาแคลเซียมหรือหินปูนในหลอดเลือดหัวใจนะครับภาษาอังกฤษเรียกว่า coronary calcium score หรือบางคนเรียกสั้นๆว่า calcium score ก็คือการตรวจปริมาณแคลเซียมที่ผนังหลอดเลือดหัวใจ โดยใช้เครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ความเร็วสูงหรือว่า ซี ที สแกนใช้เวลาตรวจน้อยแล้วก็มีความแม่นยำสูง การตรวจหาแคลเซียมหรือหินปูนในหลอดเลือดหัวใจเป็นการดูปริมาณแคลเซียมที่เกาะในผนังหลอดเลือดแดงเพื่อใช้บอกแนวโน้มของโอกาสในการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจว่ามีมากน้อยเพียงใด ก่อนที่จะมีอาการกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันซึ่งมีโอกาสเสียชีวิตสูง อ่ะแปลไทยเป็นไทยง่ายๆแล้วกันนะครับคุณไปตรวจแคลเซียมสกอร์นะครับถ้าเท่ากับศูนย์แสดงว่าไม่มีแคลเซียมเกาะที่ผนังหลอดเลือดหัวใจแปลว่าหลอดเลือดนุ่มนิ่มยืดหยุ่นเหมือนเด็กน้อยไปครับสายยางเส้นใหม่ คุณไปตรวจแคลเซียมสกอร์ เจอว่ามีแคลเซียมสกอร์สูงแปลว่ามีแคลเซียมเกาะที่หลอดเลือดหัวใจเยอะ หลอดเลือดแข็ง พร้อมจะปริจะแตกไปปริไปแตกที่สมองก็อัมพฤกษ์อัมพาตปริแตกที่หัวใจก็เป็นสโตรกเป็นหัวใจหัวใจวายเฉียบพลันนั่นเอง ฟังมาถึงตรงนี้หลายท่านก็น่าจะพอนึกภาพออกนะครับว่าทำไมต้นคลิปผมถึงบอกว่าแคลเซียม แอล-ทรีโอเนต ดูดซึมดีที่สุดก็จริงแต่มันไม่ใช่ทุกอย่างของการดูแลสุขภาพ เพราะอะไร เพราะถึงแม้เราจะดูดซึมแคลเซียมได้ดีมากนะครับเข้าไปในกระแสเลือดได้ดีมาก แต่สุดท้ายเราก็ต้องทำยังไงก็ได้ให้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ น่ะมันไปเก็บในกระดูกเหลือแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นิดๆอยู่ในกระแสเลือดเท่านั้น และสุดท้ายนะครับก็คือในระยะยาวสุดๆเลยก็คือการพยายามทำยังไงก็ได้ให้กระดูกและฟันเนี่ยมันแข็งแรงอยู่สม่ำเสมออยู่ตลอดเวลาเนี่ยนะครับ อ่ะมาลองดูกันเลยนะครับว่าอะไรบ้างที่ทำลายกระดูก หนึ่ง น้ำอัดลมกาแฟชาเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ไม่ว่าจะเป็นเหล้าเบียร์ไวน์เครื่องดื่มทั้งหมดเหล่านี้นะครับจะค่อยๆเข้าไปสลายกระดูกออกมาทีละนิดทีละนิด ถัดมานะครับน้ำ reverse osmosis หรือว่าน้ำ อาร์ โอ น้ำ อาร์ โอ ก็คือน้ำที่มันสะอาดเกินไปนั่นแหละไม่มีแร่ธาตุไม่มีอะไรหลงเหลืออยู่แล้วไม่ต่างอะไรกันกับน้ำกลั่นเลยน้ำกลั่นคนส่วนใหญ่รู้ว่าไม่สามารถเอามากินได้เอาใช้ในห้องทดลองเคมีเอามาเติมน้ำแบตเตอรี่ได้เท่านั้นจริงๆแล้วน้ำกลั่นกับน้ำ อาร์ โอ มันคือกันนั่นแหละครับมันสะอาดเกินไปมันสุดท้ายแล้วกินเข้าไปก็จะไปย่อยสลายแร่ธาตุแล้วก็ดึงทำให้กระดูกค่อยๆบางลงบางลง ถัดมานะครับอาหารที่มีรสเค็มสูงเกลือโซเดียมที่อยู่ในอาหารรสเค็มสูงก็เหมือนกันจะค่อยๆเข้าไปกร่อนเข้าไปดึงแร่ธาตุแคลเซียมออกมาจากกระดูกทีละนิดทีละนิด อันถัดสุดท้ายนะครับก็คือความเครียดที่มากเกินไปความเครียดเชิงลบไม่ว่าจะทางร่างกายหรือว่าจากทางจิตใจนะครับจะค่อยๆเข้าไปย่อยสลายกระดูกออกมาทีละนิดทีละนิดเหมือนกัน อ่ะทีนี้มาดูบ้างว่าอะไรที่มันบำรุงกระดูกให้แข็งแรงนะครับหนึ่งอาหารหลักครบตามที่ร่างกายต้องการทุกวันคืออาหารหลักเจ็ดหมู่นั่นเองอาหารหลักเจ็ดหมู่คือคาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมันวิตามินเกลือแร่แล้วก็น้ำโปรไบโอติกทั้งหมดเจ็ดอย่างนะครับคือสิ่งที่ร่างกายต้องการเพื่อเอาไปเป็นวัตถุดิบแล้วก็ไปเป็นปัจจัยที่ส่งเสริมทำให้เกิดการสร้างเซลล์ใหม่ๆที่มันตายทุกวัน ที่มันมีคุณภาพ ถ้าเกิดเราได้วัตถุดิบที่ดีเราได้สภาพแวดล้อมที่ดีแล้วก็จะมีกระดูกใหม่ๆมีเซลล์ทุกอย่างที่ใหม่ๆที่ดีนะครับ อันถัดมาแคลเซียมแน่นอนแคลเซียมคือแร่ธาตุหลักของกระดูกที่ร่างกายต้องการทุกวันอันถัดมานะครับคือแมกนีเซียมแมกนีเซียมคือแร่ธาตุที่ช่วยพาแคลเซียมเข้าไปในกระดูก คือลำพังแคลเซียมอย่างเดียวเนี่ยจะเข้าไปในกระดูกก็ลำบากมันจะต้องมีเพื่อนก็คือแมกนีเซียมเนี่ยกอดคอเข้าไปถึงจะเข้าไปได้ง่าย ถัดมาคือวิตามินดีวิตามินดีช่วยเพิ่มการดูดซึมแคลเซียมในกระเพาะอาหารนะครับ ถัดมาโบรอนโบรอนเป็นแร่ธาตุที่สำคัญและก็จำเป็นในการทำให้กระดูกเนี่ยมันแข็งแรงแข็งแกร่งแข็งแกร่งนะครับ ถัดมาวิตามินซีวิตามินซีคือ cofactor คือตัวร่วมหนึ่งที่ช่วยทำให้เกิดการสร้างคอลลาเจนในเนื้อกระดูก ถัดมาก็คือการนอนหลับที่มีคุณภาพนอกเหนือจากการกินโภชนาการที่ดีแล้วการพักผ่อนนอนหลับก็คือช่วงเวลาที่คุณเอาวัตถุดิบทั้งหมดเนี่ยเข้ามาสร้างเซลล์ใหม่ๆที่มันเซลล์มันใหม่มันมีการสร้างขึ้นมาทดแทนเซลล์ที่ตายทุกวันไงครับเพราะฉะนั้นการนอนหลับที่มีคุณภาพเนี่ยก็จะช่วยทำให้กระดูกเนี่ยมันแข็งแรงอยู่เสมอ สุดท้ายนะครับก็คือการออกกำลังกายอยู่สม่ำเสมอการบริหารงานร่างกายการใช้งานร่างกายอย่างสม่ำเสมอก็เป็นการกระตุ้นนะครับทำให้กระดูกแข็งแรงอยู่ตลอดเวลาครับสำหรับท่านไหนที่ได้รับแคลเซียมจากอาหารไม่เพียงพอในแต่ละวัน อยากหาอาหารเสริมแคลเซียมมากินเพิ่ม อาหารเสริมแคลเซียมอันนี้ คือวัตถุดิบชั้นดีในการสร้างกระดูกเลยครับเป็นแคลเซียมที่สกัดมาจากข้าวโพดก็คือแคลเซียม แอล-ทรีโอเนต ที่ร่างกายสามารถดูดซึมได้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เหมือนแคลเซียมทั่วๆไปที่ร่างกายสามารถดูดซึมได้เพียง สิบเปอร์เซ็นต์ สมมติคุณเสียเงินซื้ออาหารเสริมแคลเซียมไปร้อยหนึ่งแคลเซียมคาร์บอเนตร่างกายดูดซึมได้สิบบาทแคลเซียม แอล-ทรีโอเนต ร่างกายสามารถดูดซึมไปใช้งานได้เก้าสิบห้าบาท นอกจากนั้นนะครับที่สำคัญที่สุดเลยอาหารเสริมแคลเซียมอันนี้ไม่ได้มีแค่แคลเซียมอย่างเดียวเท่านั้นมีวิตามินและแร่ธาตุที่เป็นทั้งวัตถุดิบในการสร้างกระดูกและเป็นปัจจัยที่ส่งเสริมทำให้เกิดการสร้างกระดูก ไม่ว่าจะเป็นแมกนีเซียมวิตามินซีสังกะสีวิตามินเคแมงกานีสโบรอนวิตามินดีวิตามิน บี หนึ่ง บี หก บี สิบสอง แล้วก็โฟเลตครับ อาหารเสริมแคลเซียมอันนี้จะกินตอนไหนก็ได้ไม่ทำให้ปวดท้องไม่ทำให้ท้องอืดไม่ทำให้รู้สึกอึดอัดท้องเหมือนแคลเซียมทั่วๆไปสำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับสามารถไปดูรายละเอียดและกดสั่งซื้อได้ตามลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้เลยครับเป็นยังไงบ้างครับดูคลิปนี้แล้วมีตรงไหนที่ยังสงสัยงงๆตามไม่ทันสามารถพิมพ์คำถามมาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ